สิบเอ็ด ครั้งต่อนาที ค่าความดันช่วงหัวใจคลายตัวของ
ดีไหม
สูงนิดนึงพอดีอยู่ไม่ปกติ
คุณไม่ปกติ
หรือดิฉันพูด
แต่
ทีนี้หันมาทางหมอ
เมื่อตะกี้หรือเปล่า
พูดค่ะ
ด้วยพี่โต๊ด
ที่พูดใช่ไหม
เป็นกับพูดค่ะ
หันมาทางนี้
เออ
เดี๋ยวขอขออีกรอบก็ได้
จ้าหันแล้วหันแล้ว
ขออีกรอบนะอ่ะขออีกรอบนะ
นะคะ
มือเบาใช่ไหมคะ ต้องทานยาไหมคะ มือเบาอย่างนี้
โอ้
กรุ๊ปเลือดอะไรคะ
เออหนูไม่รู้เลยอ่ะเขาบอกเคยบอกอยู่แต่ลืมแล้ว
พี่ต้นยามา
อืม
พี่ต้นค่ะ
ในบัตรประชาชนไม่มีเหรอคะ
ไม่มี
อ่ะพี่ต้นเริ่มจาก
รหัสรหัสบัตร
เขาก็
การเอวหลวงพี่หน่อย
ประชาชนจำได้ไหม
จำได้จ้าหนึ่งสามสอง
เก้า หนึ่งสามสอง
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์กี่ตัวคะ
ศูนย์สามตัว
ตรงสะดือค่ะตรงสะดือ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
สะดืออยู่ตรงไหนคะ ตรงสะดือ
หนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์จ้ะอีกหนึ่งตัว
ข้างหลังสูงเลยพี่โต๊ด
ศูนย์ศูนย์หนึ่งหก ห้าหกหก จ้า
เอว
เชิญทางนู้นเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวความดันเจาะเจาะเลือดเดี๋ยว
อ่ะเราต้องวัดรอบเอวหรือเปล่า
ใช่ค่ะ วัดรอบเอวด้วยค่ะนู่นนู่นนู่น
ไหนใครไหนใครจะมาวัดรอบเอวอีฉันล่ะ
รอบเอวแล้วก็
จะให้ฉีดจะให้ฉีดก่อนนะเมื่อกี้ ขอกอดหน่อย
จ้า
ค่ะ
ไม่เคยมีใครมากอดตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วตั้งแต่
โอ้เจ้า
ฉีดยา